เทคนิคที่หนึ่งครับผมนั่นคือการปรับ grip หรือว่าปรับการจับของคุณนั่นเองครับผมหลาย ๆ ครั้งครับที่เรารู้สึกไม่มีแรงนะครับผมเวลาที่เราใช้อุปกรณ์ประเภทบาร์เบลหรือว่าเราไปดึงข้อครับเราจะรู้สึกว่ามันไม่แข็งแรงเลยแขนของเรามันแบบรู้สึกอ่อนปวกเปียกนะครับแล้วก็ไม่สามารถทำให้เราเพิ่มน้ำหนักในการยกของเราได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำการปรับวิธีการจับบาร์หรือว่าจับอุปกรณ์ครับมันจะเป็นตัวช่วยครับที่ทำให้คุณสามารถที่จะออกแรงได้มากขึ้น แล้วทำให้คุณยกได้หนักมากขึ้นนั่นเองครับโดยถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาเรื่องของการฝึกท่า bench press นะครับผมเอาท่าแรกก่อนเลยครับผมคือถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวของบาร์เบลนะครับผมในการดันออกไปเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเรากำบาร์แบบหลวมๆนะครับเราจะรู้สึกว่าไม่แข็งแรงครับแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณทำการกำบาร์นะครับบีบไว้แน่นและทำการเหมือนจะหักบาร์นะครับคุณจะรู้สึกถึงการกระตุ้นของตัวของกล้ามเนื้อแขนแล้วก็กล้ามเนื้ออกเพิ่มมากขึ้น และมันทำให้คุณสามารถออกแรงได้ง่ายมากขึ้นเนื่องจากว่าตัวของ motor unit ก็คือตัวของหน่วยยนต์ในกล้ามเนื้อนะครับมันถูกกระตุ้นเพิ่มมากขึ้นอีกระดับหนึ่งนั่นเองครับถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ยกหนักอะไรขึ้นมากมายก็ตามครับแต่อย่างไรก็ตามคุณจะรู้สึกว่าคุณแข็งแรงมากขึ้น คุณรู้สึกแน่นมากขึ้น และคุณสามารถที่จะยกได้หนัก แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นในท่า bench press ครับผม